ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกครั้งนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะทบทวนนะคะในเรื่องของการ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นะคะก่อนอื่นเราดูชนิดของไม้ดอกไม้ประดับจากที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ว่าไม้ดอกคืออะไรไม้ประดับคืออะไรนะคะทบทวนให้นิดนึงนะคะว่า ไม้ดอกก็คือไม้ที่มีจุดเด่นอยู่ที่ดอกนะคะมีความสวยสีสันกลิ่นหอมขนาดดอกนะคะ อย่างเช่นพวกกุหลาบมะลิ ดาวเรืองนะคะ กล้วยไม้อะไรพวกนี้นะคะและเราจะแบ่งเอาเป็น2ประเภทก็คือไม้ดอกที่สามารถตัดดอก เพื่อการจำหน่ายหรือตัดดอกเอามาใช้ประโยชน์นะคะ กับอีกประเภทหนึ่งไม้ดอกที่เราไม่สามารถตัดดอกได้คือเวลาเราจะใช้ประโยชน์เราต้องใช้ทั้งกระถางหรือทั้งต้นเพื่อนำมาประดับอาคารสถานที่อันนี้คือไม้ดอกนะคะ กับอีก ประเภทหนึ่งคือไม้ประดับ ไม้ประดับก็คือไม้ที่มีจุดเด่นอยู่ที่ใบ หรือทรงต้นนะคะ ปกติแล้วนะคะต้นไม้ทั่วๆไปก็จะมีใบเป็นใบสีเขียวตามปกติแต่บังเอิญถ้าเกิดมันมีใบสีสันแปลกขึ้นมานะอาจจะมีสีสันแต้มเข้ามาในใบมีสีส้มสีเหลืองสีแดงอะไรแล้วแต่นะมันก็ทำให้มีความสวยเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะนำมาเป็นไม้ประดับนะคะอย่างเช่นพวกโกสนเล็บครุฑ ว่านหางจระเข้นะคะพวกอันนี้นะคะ กับอีกประเภทหนึ่งนะคะไม้ประดับประเภทที่ใช้ทรงต้นนะคะทรงต้นประดับก็คือนักเรียนเคยเห็นไหมคะที่เขาเอา มาดัดนะคะเอามาตัดเป็นรูปนกรูปช้างตามสวนสาธารณะนะซึ่งไม้ตัวนี้นะคะ เราจะเอาทรงต้นมาประดับอย่างเช่นต้นตะโกบอนไซนะคะต้นข่อยที่เขาใช้ จัดและตัดสวนอันนี้คือชนิดของไม้ดอกและไม้ประดับที่ครูจะทบทวนให้วันนี้ครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ ขยายพันธุ์พืชนะคะเพราะว่าต่อไปนักเรียนจะต้องลงมือปฏิบัติให้ครู1ชิ้นนะคะ การขยายคำว่าขยายก็หมายถึงการทำให้มันมีจำนวนต้นพืชนะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะถ้าเกิดเราไม่มีการขยายนะต่อไปนะคะต้นพืชของเราก็จะหายไปหมดไปนะ การขยายนอกจากได้ต้นพืชที่มากขึ้นแล้วยังทำให้เราได้พันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นพวกพันธุ์ลูกผสมนะหรือพันธุ์ไม้ด่างที่เขากำลังเล่นฮิตกันมากตอนนี้อย่างเช่นกล้วยด่างอันนี้คือการขยายพันธุ์โดยการปรับปรุงพันธุ์นะคะให้เกิดขึ้นเกิดพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะ นั้นวิธีการขยายพันธุ์นะจะมีด้วยกัน2วิธีหรือ2แบบนะคะ แบบแรก นะก็คือการขยายพันธุ์แบบใช้เพศนะสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปจะมีอยู่ด้วยกัน2เพศไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์นะคนก็จะมี ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ สัตว์ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะพืชก็เช่นเดียวกันก็จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียเพราะนั้นการขยายพันธุ์วิธีแรกก็คือการขยายพันธุ์แบบใช้เพศนะคะการใช้เพศก็คือการผสมกันระหว่างเกสรนะคะ จนได้เป็นเมล็ดออกมา แล้วเราก็นำเมล็ดนั้นไปเพาะ นะคะเพราะนั้นการขยายพันธุ์แบบใช้เพศก็คือการเพาะด้วยเมล็ดเท่านั้นนะ พืชหลายๆชนิดนะคะมีเมล็ดในการเพาะอย่างเช่นทานตะวันดาวเรืองดาวกระจายหงอนไก่นะอันนี้ครูจะพูดเฉพาะเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับนะลูก เรายังไม่พูดเรื่องผักสวนครัวนะคะ นี่คือตัวอย่างของพืชที่ใช้เมล็ดในการเพาะ กับการขยายพันธุ์วิธีที่2แบบที่2นะคะคือการขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศนะคะการขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศก็คือการใช้ส่วนต่างๆของพืช แล้วทำให้มันเกิดพืชต้นใหม่ขึ้นมานะจะโดยวิธีการปักชำก็ดีตอนกิ่งทาบกิ่งนะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะติดตาต่อยอดไล่หลายวิธีแต่สำหรับในระดับชั้นของนักเรียนชั้นป .4 นะคะก็จะเรียนรู้แค่เรื่องของการปักชำเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นการปักชำก็คือการทำให้เกิดต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะ จาก การ พืชบางชนิดเนี่ย นะปักชำได้ทั้งใบ ทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งรากนะคะอย่างเช่นว่านหางจระเข้นะคะเราก็จะใช้ แยกออกมาแยกต้นมาชำนะว่านลิ้นมังกร นะคะลิ้นมังกรนักเรียนคงจะนึกสภาพของใบถูกนะคะมันจะเป็นใบยาวๆและด้านนอกมันจะมีแถบสีเหลืองๆแข็งๆนะคะใบหนึ่งใบเนี่ยถ้าเราเอามาตัดเป็นท่อนๆก็ได้ประมาณ3ท่อน4ท่อนนะเราก็เอาใบลิ้นมังกรปักลงไปใน ภาชนะในดินที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ดูแลรักษานะจากใบมังกร นะว่านลิ้นมังกร1ใบ เราสามารถทำให้เป็นหลายๆต้นได้ก็โดยที่เราตัดออกเป็นท่อนๆนั่นเองนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเห็นไหมคะการปักชำมันดีตรงเนี้ยคือจากหนึ่งก็จะได้เป็นหลายๆนะหรือบางทีเราเอาปักชำกุหลาบเนี่ย เรากุหลาบมากิ่งหนึ่งแล้วก็ตัดเป็นท่อนท่อนท่อนหลายๆท่อน เวลาไปชำเราก็ได้กุหลาบหลายๆต้นอันนี้คือข้อดีของการปักชำนะลูก ทั้งสองวิธีนะคะ ในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคุณจะไปเร็วนิดนึงนะเพื่อว่านักเรียนนะจะได้ลงมือปฏิบัติได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะนั้นเราดูการขยายพันธุ์เสร็จแล้วนักเรียนดูตามในหนังสือนะคะ วิธีการขยายพันธุ์หรือการปลูกเนี่ยเราจะทำได้2สถานที่นะคะสถานที่แรกนะในหน้าที่ ประมาณ 35 นะคะ ในเรื่องของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับในกระถาง อันนี้คือสถานที่แรกที่เราจะสามารถขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับได้ก็คือปลูกในกระถางนั่นเองนะ หรือปลูกในภาชนะปลูก ภาชนะก็คือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เราสามารถเอามาใส่น้ำใส่ดิน แล้วปลูกต้นไม้ลงไปได้ อันนั้นคือภาชนะจะเป็นถุงดำนะคะ หรือขวดพลาสติกที่เราเอามาตัดตกแต่งนะคะ เป็นรูปร่างสวยๆ แล้วก็ใส่ดินนะคะ แล้วก็ปลูกลงไป อันนี้พิธีการไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่เหมือนกับอีกวิธีหนึ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้นะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 44 นะลูกนะคะ หน้าที่ 44 ในเรื่องของการ เตรียมแปลงปลูกนะคะ อันนี้จะยุ่งยากมาก เพราะเราจะต้องมีการขุดดินนะ เตรียมดินนะ ต้องมีอุปกรณ์มากมายหลายชิ้นนะ นักเรียนดูตามไปเลยนะคะว่าการที่เราจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับลงในแปลง เราต้องเตรียมอะไรบ้าง อันแรกก็คือเตรียมอุปกรณ์ นักเรียนดูเลยนะคะ เครื่องมือนะ เครื่องมือที่ใช้ในการเตรียมดินนะ มีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่ก็ยกให้ที่ดูในรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นจอบ แต่นอกจากจอบแล้วมันจะมี จอบพลั่วเสียมช้อนปลูกส้อมพรวนบัวรดน้ำนะคะ พวกนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ปลูกพืชในแปลงนะคะ ตัวแรกนักเรียนมาดูนะคะ คือจอบตัวนี้ที่มีรูปภาพนักเรียนดูตามเขาว่าจอบนะคะ เป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีจอบ เราก็จะขุดดินทำแปลงไม่ได้ เดี๋ยวบอกว่าหนูไม่มีจอบหนูมีเสียมทำได้ไหมเสียมก็ทำได้ แต่มันจะทำไปได้ช้าๆนะคะ เพราะว่าเสียมมันจะมีขนาดเล็ก ถ้าจอบเราจะใช้วิธีการขุดนะคะ แล้วมันจะไปได้เร็วนะ เพราะฉะนั้นครูคงไม่พูดว่าวิธีการขุด จอบนะจับจอบจับอย่างไรนักเรียนดูอ่านในหนังสือไปนะลูก บางคนก็ทำได้ บางคนอาจจะเคยไปช่วยคุณปู่คุณย่าตามต่างจังหวัดขุดดินก็ได้นะดังนั้นจอบนะตัวการสำคัญเลย พอมีจอบแล้ว เครื่องมือต่อไปที่ก็จะให้ดูก็คือพลั่วนะคะพลั่วในที่นี้นักเรียนอาจจะเห็นแต่ว่าพลั่วไว้ตักปูน ถ้าปูนเนี่ยเรียกว่าเครื่องมือเป็นการทำงานช่างนะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานช่างคือตักปูนผสมปูน แต่ถ้าในงานเกษตร พลั่วตัวนี้เราจะไว้สำหรับตักดินผสมดินผสมปุ๋ยนะคะ เอาพลั่วคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะกับถ้าไม่นั่นเราต้องมาใช้มือคลุก มันก็เสี่ยงกับการที่ว่ามือสกปรกแล้วบางทีมือเราเป็นแผลมันจะเชื้อโรคมันจะเข้าเราก็จะใช้พลั่วตัวนี้นะคะ ในการผสมดินผสมปุ๋ยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือคราด นะคราดตัวนี้เป็นซี่เหล็กๆนะคะคราดตัวนี้เราจะเอาไว้สำหรับย่อยดินให้มันเป็นก้อนเล็กๆนะคะหลังจากที่เราใช้จอบขุด แปลงขุดดินเป็นก้อนโตๆเราปลูกยังไม่ได้เราก็ใช้คราดเนี่ยย่อยดินก็คือสับดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาให้ดินมันแตกเป็นก้อนเล็กๆนะแล้วเราก็ใช้คราดเนี่ยเกลี่ยหน้าดินนะนอกจากย่อยดินแล้วมันก็ยัง เก็บ นะคะพวกวัชพืชพวกเศษไม้เศษต่างๆที่มันอยู่ในแปลงที่เราไม่ต้องการเราก็ใช้ คราดเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยออกมานะคะอันนี้คือลักษณะของคราดนะ ตัวต่อไปที่เขาให้ดูก็คือส้อมพรวนตัวนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นบ่อยๆนะคะ ส้อมพรวน นะมันก็จะใช้คู่กับช้อนปลูกนะคะส้อมพรวนตัวนี้นะคะจะเอาไว้สำหรับย่อยดินโทษนะคะเอาไว้สำหรับพรวนดินต้นไม้ในกระถางก็ได้ในแปลงปลูกเล็กๆก็ได้นะพรวนตามโคนต้นไม้นะคะเล็กๆนะนี่คือ ส้อมพรวนเราจะใช้คู่กับช้อนปลูกนะคะเหมือนเรากินข้าวใช้ช้อนก็ต้องใช้ส้อมมันคู่กันนะ แต่ว่าในเครื่องมือเกษตรเราเรียกว่าช้อนปลูกนะคะมันเป็นลักษณะเหมือนกับรูปร่างเหมือนใบโพธิ์นะคะ แล้วเราจะเอาไว้สำหรับ เจาะหลุมเล็กๆสำหรับที่เราจะย้ายตักย้ายต้นกล้าเอามาลงหลุมนะเราเวลาเราย้ายต้นไม้เล็กๆเราไม่ใช้มือถอนนะลูกเราใช้ช้อนปลูกนะตักลงไปในดินแล้วก็มาปลูกลงไปในหลุมที่เราเตรียมไว้นี่คือตัวอย่างของเครื่องมืออุปกรณ์ในงานเกษตรในนี้ก็มีบัวรดน้ำนะคะก็ไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะ มาดูหน้าที่46นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างของการปลูกลงแปลงนะคะอันนี้ก็คือบานชื่นไม่ทราบว่านักเรียน จำได้ไหมครูว่าครูเคยส่งวิดีโอเกี่ยวกับบานชื่นที่บ้านครูไปนะคะถ้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวครูก็จะส่งไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ บานชื่นก็ถือว่าเป็นไม้ ดอกชนิดหนึ่งที่มีสีสันสวยงามมาก นะคะขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะคะบานชื่นนะคะใช้เมล็ดที่มันแก่ที่ติดอยู่กับดอกเนี่ย แล้วก็เอาไปปลูกนะคะนั้นการเตรียม ดินนะคะในการปลูกบานชื่นก็คือในเรื่องของการวางแผนนะจำได้ไหมว่าชั่วโมงแรกที่เราพูดกันในเรื่องของการทำงานต้องมีการวางแผนนะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะไม่ใช่ว่าเรียนไปเรื่อยๆแล้วลืมเรื่องเก่านะคะ เราต้องมีการวางแผนก่อนวางแผนเราจะทำอย่างไรนักเรียนดูตามในหนังสือไปเลยนะลูกมันจะได้ไปเร็วขึ้นนะคะ การวางแผนก็คือการกำหนดนะว่าเราจะปลูกบานชื่นเนี่ยเราจะทำอย่างไรบ้างนะ อันหนึ่งก็เราก็ต้องดูวัตถุประสงค์ในการปลูก เรามีวัตถุประสงค์อะไรก็คือปลูกเพื่อใช้ประดับหรือปลูกไปจำหน่ายอะไรแล้วแต่นะคะ แล้วก็การเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ เตรียมอุปกรณ์นะมีอะไรบ้าง จอบคาดช้อนปลูกส้อมพรวนมุ้งกี่นี่คือไล่ไปตามหนังสือนะคะ นักเรียนดูนะคะ ดังนั้นการปลูกนะคะก็คือการเพาะด้วยเมล็ดบานชื่น การดูแลรักษานะคะ มีขั้นตอนมากมาย เพราะนั้นเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะมาพูดเรื่องการดูแลรักษานะคะ พอได้เรียนเตรียมวางแผนเสร็จแล้วขั้นต่อไปก็คือการลงมือปฏิบัตินะคะ ลงมือปฏิบัติก็คือการทำงานตามขั้นตอนนั่นเอง ขั้นตอนที่เราวางไว้เราทำอย่างไรบ้างนะ หลังจากเตรียมเมล็ดพันธุ์คัดเลือกเมล็ดพันธุ์แล้ว เราก็ต้องมาเตรียมดินนะคะนักเรียนดูตามในรูปภาพนะคะ ก็คือการกำหนดแปลงปลูกนะคะ มีการขึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้จอบขุดนะคะลงไป พอขุดเป็นรูปแปลงเสร็จแล้ว เราก็ใช้คราดอย่างเมื่อกี้นี้นะคะที่ครูบอกแล้ว คราดเอามาย่อยดินอีกครั้งหนึ่งให้ดินมันละเอียด แล้วก็ปรับหน้าดินนะคะ แล้วก็คราดเศษ หญ้าเศษวัชพืชในแปลงเนี่ยออกให้หมดก่อน ขั้นต่อไปก็ใช้ช้อนปลูกเห็นไหมคะนี่ รูปใกล้ๆรูปสุดท้ายเนี่ยนะเด็กผู้หญิงนะคะสีส้มๆเนี่ยเราเรียกว่าช้อนปลูกนะคะ ช้อนปลูกก็ไว้สำหรับขุดหลุมเล็กๆลงมาในแปลงนะคะ พอเราใช้ช้อนปลูกขุดหลุมเสร็จแล้วเราก็หยอดด้วยเมล็ดนะ หยอดด้วยเมล็ด 2-3 เมล็ดต่อหลุมนะคะแล้วก็ใช้มือกลบ ใช้มือเกลี่ยดินกลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลบเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ฟางหรือหญ้าแห้งคลุมเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำนะที่อยู่ในดิน ถ้าเกิดเราไม่คลุมได้ไหมได้ แต่เราต้องรดน้ำให้มันบ่อยๆขึ้น เพราะว่ายิ่งอากาศช่วงนี้นะคะ อากาศมันแห้งนะเรารดน้ำ พักเดียวดินมันก็จะแห้ง พอดินแห้งแล้วจะทำให้เมล็ดเรางอกช้า นั้นเราก็จะใช้ฟางหรือหญ้าแห้งเนี่ยคลุมลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดินนะคะ แล้วประมาณสัก3 วัน 4 วันหรืออย่างน้อยไม่เกิน1 สัปดาห์ถ้าเมล็ดสมบูรณ์นะคะลูก ถ้าเมล็ดสมบูรณ์พร้อมงอก ก็จะงอกกลายเป็นต้นออกมา เห็นไหมเด็กผู้หญิงนะดีใจมากเลย ต้นไม้งอกแล้วนักเรียนก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็จะมีการบำรุงดูแลรักษานะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะ มีการรดน้ำ พรวนดินกำจัดวัชพืช อันนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาไว้พูดในชั่วโมงต่อไปนะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาพร้อมทั้งครูก็จะสั่งความนักเรียนให้ปฏิบัตินะคะสำหรับวันนี้ คุณครูจะเอาไว้แค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ตอบคำถามให้ครูนะคะ เป็นการทบทวนนิดหน่อยนะคะ ตอบคำถามนี้นะคะ ครูถือว่าเป็นการทดสอบเบื้องต้นด้วยว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับหรือไม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคราวต่อไป อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ รักษาอนามัยตัวเองให้ดีนะคะ อย่าประมาทกาดอย่าตกนะคะ ถ้าให้ดีอยู่บ้านนะคะ แล้วก็นั่งเรียนดูทีวีไปนะคะ เรื่อยๆ เห็นไหมบรรยากาศบ้านครูข้างหลังนี่เป็นกิ่งมะม่วงนะคะ วันนี้ครูมาสอนนักเรียน ใต้ต้นมะม่วงเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้นักเรียนเห็นสภาพแค่ห้องสี่เหลี่ยมที่บ้าน หรือก็ครูสอนก็ยังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะคะ ครูพยายามหาสถานที่สวยๆนะคะ ฟังเสียงนกไปเรื่อยๆนะคะ นะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะเอาไว้แค่ตรงนี้ เอาไว้เจอกันในคราวต่อไปนะลูก โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ